สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
อย่าเหนียมเลย ปลอดประสพ แนะ ประยุทธ์ นำแผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาใช้ นายปลอดประสพ สุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รัฐบาลพรรคเพื่อไทย และอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขียนข้อความทางเฟซบุ๊ก แสดงความเห็นกรณีการออกตรวจเยี่ยม ลงพื้นที่บ่อยครั้งของรัฐบาลโดยระบุว่าเยี่ยมราษฎรต้องเอาทุกประชาชนนำ ในฐานะคนนนทบุรี ก็ต้องขอบใจท่านนายกที่มาเยี่ยมเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน แต่ผมไม่อาจกล่าวคำเสียใจ กรณีที่มีคณะไปประท้วงท่านในวันนั้นเช่นกัน เพราะผมเข้าใจดีว่าผู้ที่มาประท้วง แถมเตะรถเปล่าท่านด้วย เขาคงอึดอัดกับท่านทางการเมือง ไม่น้อยไปกว่าการมาเยี่ยมเมืองนนท์ของท่าน มันเปะปะไม่ตรงจุดตรงปัญหา คนเมืองนนท์มีสี่พวก กลุ่มแรกอยู่คอนโดจะอยู่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ กลุ่มนี้ไม่เดือดร้อน กลุ่มสองอยู่บ้านจัดสรร กลุ่มนี้ปัจจุบันไม่เดือดร้อน เพราะมีเขื่อนล้อมรอบ กลุ่มสามอยู่ริมแม่น้ำ เดือดร้อนทางน้ำท่วม ทางคลื่นจากเรือวิ่ง และกลุ่มสี่อยู่ในสวน กลุ่มนี้น้ำท่วมขังต้องการดินเหนียว หรือถุงทรายมากั้นน้ำเข้าสวน ผมอยู่กลุ่มสามและสี่ แต่อนิจจาท่านมาเยี่ยมที่ท่าน้ำ ท่านพูดขอความรัก สามัคคี ไม่เห็นเกี่ยวเลย แล้วก็เอามือตบอกข้างซ้าย บ่อยๆระวังเจ็บนะครับ แจกของนิดหน่อยแล้วก็กลับ ก่อนกลับไปแวะที่เกาะเกร็ด ดูคันกั้นน้ำที่รัฐบาลพวกผมสร้างไว้ ผมขอยกตัวอย่างสักนิด หากเห็นว่าดีก็นำไปพิจารณาทำตามได้ นายกยิ่งลักษณ์ให้รัฐมนตรีทุกคนแยกกันดูแล คนละ หนึ่งถึงสอง จังหวัด เฉพาะผมดูทั้งประเทศ แถมให้งบประมาณติดมือไปอีก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน เห็นอะไรสมควรอนุมัติให้แจกไปเลย ทุกกระทรวงที่เกี่ยวกับน้ำท่วม อยากได้อะไรทางเทคนิค ขอมาให้เกือบหมด ผมเท่าที่จำได้ ขอทำเขื่อนล้อมรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอ ไอ ที และสวทช หมดไปร้อยกว่าล้าน ขอทำเขื่อนริมแม่น้ำบางจุดของนนทบุรี เชียงราย และโคราช อีกร้อยล้าน ขอซื้อเครื่องมือวัดระดับน้ำอัตโนมัติ ติดตั้งทุกจุดทั่วประเทศ รวมถึงตรวจวัดคลื่น และระดับน้ำทะเลฝั่งอ่าวไทย ใช้งบสัก ห้าร้อย ล้านบาท และเข้าไปฟื้นฟูโรงงานอุตสาหกรรม ให้เริ่มทำงานได้ทั้งหมด ในกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี และชลบุรี เฉพาะผมคนเดียวคงประมาณเกือบพันล้านบาท ส่วนรัฐมนตรีคนอื่นก็คงเหมือนๆกัน นายกยิ่งลักษณ์ลงพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง ประชุมหัวหน้าส่วนราชการวันต่อวัน ให้จังหวัดทำเรื่องขอโครงการเฉพาะหน้า ตกกลางคืนผมและคณะทำการวิเคราะห์ประเมินและเสนอความเห็น ไม่มีการนอน รุ่งเช้านายกประกาศอนุมัติเป็นรายโครงการ เมื่อเป็นเช่นนี้ทุกจังหวัดจึงมีเงินทำงานทันทีและตรงจุดของปัญหา ดูเหมือนวาระเฉพาะของท่านนายกน่าจะใช้เงินทั้งหมดสัก สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านต่อภาคต่อเที่ยว ส่วนรัฐมนตรีอื่นๆใครอยากตามก็มาได้ ผู้แทนก็เหมือนกัน ใครอยากมีความเห็นสนับสนุนอะไรก็พูดมา แต่ให้ขึ้นกับข้อเท็จจริงและการทำได้จริง โดยมีเทคนิคสนับสนุน ผมและคณะดูละเอียดมาก หากสงสัยเคยถึงกับปลุกผู้ว่ามาตอบเลย ท่านนายกประยุทธ์ครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาก็เพื่อให้ท่านนำไปคิด เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนอยู่จริงๆ อย่าเหนียมเลย จำได้ไหมรัฐบาลพวกผมเคยสั่งท่านให้นำรถบรรทุกหกล้อของกองทัพมาให้การบริการประชาชนในเขตน้ำท่วมทั่วประเทศแบบรถเมล์ประชาชนชอบมาก ในตอนนี้ทำไมลืมเสียเล่าครับ เรือดำน้ำของกองทัพเรือก็จัดหามาให้ทำไมไม่ใช้ เคยสั่งให้กรมเจ้าท่าห้ามเรือวิ่งเร็วเพราะคลื่นกระแทกบ้านริมแม่น้ำพัง ห้ามเรือลากจูงขนาดใหญ่แล้วทำไมไม่ทำจนเกิดเรื่องเรือล่มเคยสั่งให้กรมชลประทานไปดูแลทุกเขื่อนให้แข็งแรง เพราะกลัวจะพัง คราวนี้เมื่อไม่ย้ำสั่ง ผลตามมาก็คือเขื่อนลำเชียงไกรขาดตรงแนวต่อเขื่อนดินกับประตูน้ำที่กำลังสร้าง แถมยังไปอภิปรายว่าเป็นไปตามแผน ผมน่ะกลัวจะถูกฟ้องนะครับ ความเสียหายมีมากเหลือเกินต่อพื้นที่ท้ายเขื่อน สุดท้ายผมหวังว่าท่านนายกจะปรับวิธีคิดและแนวปฏิบัติในการเยี่ยมราษฎรที่ถูกน้ำท่วมเสียใหม่ ตลอดจนปรับขบวนทัศน์ต่อคณะรัฐมนตรีของท่านให้ร่วมกันทำงาน ไม่ใช่ร่วมกันตามขบวนนายกหรือรองนายกอย่างที่เห็นทั้งนี้นายปลอดประสพเสนอให้รัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาพิจารณานำแผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งถูกรัฐบาลคสช.ยกเลิกไปหลังรัฐประหาร ห้าเจ็ด กลับมาดำเนินการเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนคุณประยุทธ์ไปเอามาเถอะอย่ารังเกียจว่าเป็นของพวกผมเพราะแผนบริหารจัดการน้ำนี้ผ่านการศึกษามาแล้วอย่างรอบคอบจากผู้เชี่ยวชาญทุกด้านและแก้ไขปัญหาครอบคลุมทั่วประเทศไม่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นศึกษาใหม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายใดๆอีกทั้งแผนบริหารจัดการน้ำดังกล่าวออกแบบมาให้สามารถดำเนินการก่อสร้างได้สำเร็จภายในเวลาแค่ห้าปีซึ่งน่าเสียดายว่านับแต่รัฐประหารปี ห้าเจ็ด มาจนถึงวันนี้ผ่านไปเจ็ดปีเสียเงินงบประมาณไปมากกว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทแล้ว ยังแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้อดีตรองนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าเหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้พี่น้องประชาชนต้องยากลำบาก ส่วนหนึ่งเพราะรัฐบาลประยุทธ์ไม่ได้เตรียมการรับรองใดๆตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเลย การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแม้จะมีอยู่บ้าง แต่ก็แก้ไขไม่ตรงจุด สิ่งที่ควรต้องทำกลับไม่ทำ และสิ่งที่ไม่ควรกลับทำ เช่นการขุดลอกคูคลองทุกปี แต่กลับไม่ได้แก้ปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำ พอฝนตกลงมาที่ขุดลอกไว้ก็ไหลกลับลงไปในแม่น้ำลำคลองเหมือนเดิม รวมถึงปัญหาการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำ ตั้งแต่กรมชลประทาน ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมอุตุนิยมวิทยา สำนักงานทรัพยากรแห่งชาติ และอีกหลายๆหน่วยงานที่ควรบูรณาการงานร่วมกันมานานแล้ว เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำระดับชาติเป็นเอกภาพชัดเจน ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ